สวัสดีจ้า ช่องแม่จิราพารวยเด้อจ้า ช่องจิราพารวยเด้อจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวเที่ยงกันจ้า จะเฮ็ดผัดมาม่าเด้อจ้า ผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ผักเด้อจ้า เดี๋ยวอันดับแรกสิเจียวกระเทียมก่อนเด้อค่ะ ต้องการความหอม แม่จิรานี่เป็นคนมักกันกินกระเทียมแหมจ้า สรรพคุณกระเทียมมันก็สิซ่อยลดคอเลสเตอรอลนำเด้อจ้า ลดไขมันในเลือดเฮานั่นล่ะ เว้าภาษาบ้านๆก็คือลดไขมันในเลือด มักกินจ้า น้ำมันที่ใส่ก็เป็นน้ำมันรำข้าวเด้อจ้า ดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเด้อจ้า หาซื้อได้นำร้านค้านำร้านสะดวกซื้อนี่ล่ะจ้า หรือว่าสิสั่งในออนไลน์ก็มีเด้อ ก็สิใส่ไข่นำ ก็ผัดเจียวกระเทียมไปก่อนจ้า ให้มันพอเหลืองๆหอมๆ แล้วเราจะค่อยใส่ไข่เด้อจ้า อันนี้ก็สิกินสองคนเด้อจ้า ก็เลยสิเฮ็ดหลายจักหน่อยมื้อนี้ ผักก็สิใส่หลายเติบ เพราะว่าอยากกินผักแบบว่า ให้ได้แบบระบายดีเนาะจ้ะเนาะ กินผักหลายก็ระบายย่อยดี พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว เราสิใส่ไข่เลยค่ะ ใส่ไข่หน่อยหนึ่ง ไข่เป็ดเด้อจ้ะนี่ ส่วนมากก็สิกินแต่ไข่เป็ดเด้อจ้ะ ผัดไปให้ไข่มันสุกจ้ะ จั่งค่อยบ่คาว เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังอันเลิศหรูเพอร์เฟกต์อิหยังดอก อาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวไข่สุกแล้วบัดนี้เฮาสิใส่ผักจ้า เดี๋ยวผักใส่เลยค่ะ ผักนี่เป็นผักปลอดสารพิษเด้อจ้า ผักกะหล่ำปลอดสารพิษจ้า แม่ค้าเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเนาะ จิราก็มาหั่นล้างน้ำธรรมดานี่ล่ะค่ะ ผัด ก่อนที่เฮาสิผัดเส้น เฮาสิผัดเครื่องก่อนเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้ผักมันสลบก่อนเด้อค่ะ ผู้ใดที่เฮ็ดบ่เป็นก็บ่รู้สิเริ่มต้นจั่งใดก็เฮ็ดตามคลิปนี้ได้เลยเด้อจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่ล่ะ แต่มันก็แซ่บเด้อล่ะค่ะ ผักกะหล่ำปลอดสารพิษปลอดภัยปลูกอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้เอามาจากทางเหนือทางหยังดอก ภาคอีสานบ้านเฮาก็อากาศก็หนาว ผักกะหล่ำมันก็เลยห่อเนาะจ้ะเนาะ ผัดให้มันสลบจักหน่อยก่อนจ้ะ สดๆกรอบๆ โอ้ หอมเป็นตาแซ่บให้พี่น้อง ถ้าใส่เส้นมาม่าเครื่องปรุงลงไปนี่จั่งสิแซ่บกว่านี้อีก เดี๋ยวเอาประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาม่ามาต้มมาผัดก่อนจ้า เดี๋ยวสิตักผักไว้ก่อนจ้า พักไว้ก่อนเด้อ ปิดไฟก่อน เอาผักมาพักไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้เฮาสิต้มมาม่า เดี๋ยวพักไว้ก่อนจ้ะ ตอนนี้แม่ยุกก็สิเตรียมมาม่าเด้อจ้า มาม่านี่เป็นแบบผัดเด้อค่ะ หอยลายผัดฉ่านะคะ เอาสองห่อก็พอ แม่ยุกเบิ่งแล้วผักมันหลายอยู่ อันนี้กะกระทะก็บ่ได้ล้างเด้อค่ะ เอากระทะอันเก่านี่ล่ะ เพราะเฮาเพิ่งผัดผักไปบ่เป็นหยัง อันนี้เดี๋ยวแกะมาม่ามาใส่ก่อนจ้ะ คือแม่ยุกว่าอยากลวกเส้นมาม่าก่อนจ้ะ แบบมาม่าตัวนี้มันมีความนัวของเส้นแหมจ้ะ แม่ยุกก็เลยสิเอาลวกใส่แบบนี้เลย กรอบดีค่ะ ต้มก่อน แล้วต้มให้เส้นมันสุกพุ่นล่ะจ้ะ ค่อยใส่เครื่องปรุง ต้มก่อน โอ้ ไม่เอา อันนั้นก็หล่นลงไปนะ <laughs> เครื่องปรุงก็หล่นลงไปนำ สงสัยมันอยากปรุงแล้วเลยบุนี่ บ่เป็นหยังจ้ะ ต้มอันนี้ให้มันสุกก่อนจ้า กระทะนี่ฮ้อนดีๆเด้อพี่น้อง ตะกี้พ่อเราไปเมืองนอกจั่งใดบุ เราซื้อมาแต่เมืองนอก ใส่ทนอีหลีจ้า ตั้งแต่สมัยแม่ยุกเป็นเด็กน้อยพุ้นเด้ ตั้งแต่สมัยแม่จิราเป็นเด็กน้อย ใหญ่มาก็ยังได้ใช้คือเก่าอยู่นี่ ตอนนี้ก็30กว่าปีแล้ว <laughs> ทนแฮง แต่มันซื้ออันละพันก็ถือว่าคุ้มแฮงอะจ้ะ ฟดแล้วก็ฮ้อนดีแฮง แต่ว่าสายเก่ามันน่ะ ได้เปลี่ยนไปแล้ว สายเก่ามันห่าง อันนี้ซื้อสายใหม่มาก็ดีคือเก่า เปลี่ยนแต่สาย แต่ตัวกระทะนี่ โอ้ ดีแฮงอีหลีพี่น้อง ของสมัยก่อนนั่น ของสมัยก่อนมีแต่แนวทนๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือสมัยนี้ ซื้อมาคราวเดียวก็ห่าง พวกเหล็กพวกอิหยังก็บางสมัยนี้ บ่คือสมัยก่อน อันนี้ก็ผัดมาม่าก็เริ่มจะนิ่มลงแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็เม้ามอยไปฮอดสมัยก่อน <laughs> โอ้ย เว้าแล้วคิดฮอดสมัยเด็กน้อย เส้นมาม่าเฮาก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อนจ้า โอเคจ้า บัดนี้เฮาสิเอาผักที่เฮาเตรียมไว้มาใส่จ้า นี่เลย ผักที่เฮาผัดไว้เมื่อกี้นะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ย หอมขนาดจ้า หอมมากๆเลย ผัดไปอีกก่อน เดี๋ยวมันสิซึม น้ำก็สิซึมเข้าในเส้นมาม่าอีก แล้วก็แห้งจ้ะ ผัดจนแห้งเลย เดี๋ยวเฮาสิเริ่มใส่เครื่องปรุงเลยก็ได้ค่ะ เครื่องปรุงมีสองซอง แบบเป็นซอสกับแบบเป็นผงแล้วจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ หอมคัก แม่ยุงมัก เป็นคนมักกินหอยเด้อ หอยทะเล หอยไทย หอยหยังมักกินหมดจ้ะ มาม่าที่มีส่วนประกอบเป็นแบบนี้ก็มัก เลยซื้อรสนี้มา โอ้ อันนี้ลื่น เดี๋ยวปาด เอามีดปาดก่อนพี่น้อง ลื่น นี่ใส่ลงไปเลยจ้ะ มันออกดีๆ มันค่อยสินัวๆ แซ่บๆ อันนี้ถ้ามันแบบมันจางมันหยัง เราสามารถปรุงเพิ่มได้เด้อค่ะพี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส อีหยังเสีย น้ำตาลใส่ลงไปจ้ะ ถ้ามันจางเนาะ เพราะว่าเครื่องเฮาเยอะ รสชาติของผัดมาม่าเฮาอาจจะจางก็ได้จ้ะ เพราะเฮาใส่เครื่องเยอะ ใส่ผักเยอะ ใส่ผงลงไปจ้ะ เปิดไฟจักหน่อย มื้อหนึ่งลืมเปิดไฟ โอ้ แจ้งขึ้นมานิดนึงอ่ะพี่น้อง คลิปก็เป็นนี่จักหน่อยเนาะ เปิดไฟแล้ว สว่างขึ้นมาแล้ว เฮาก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิผัดให้มันแห้งจ้าพี่น้อง ผัดไปเลยจ้า เดี๋ยวมันก็แห้งเอง ระหว่างนี้ก็สิซิมรสชาติก่อน ปรุงเพิ่ม โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดจ้าพี่น้อง ใผทันได้กินข้าวเที่ยงก็มากินนำกันได้เด้อจ้า อันนี้ข้าวเที่ยงแม่จิรา กับอันพ่อปาดแชนแนล แฟนก็มีช่องคือกันจ้า ช่องปาดแชนแนลเด้อจ้า เป็นช่องเกษตร ก็นี่แหละจ้า เป็นแม่ลูกอ่อนก็พากันหาเงินออนไลน์แหละจ้า หาเงินในอากาศ เฮ็ดแนวอื่นหลายก็บ่ได้จ้าพี่น้อง ทั้งเฮ็ดงานประจำ ยามเลิกงานมานี่ก็ฟ้าวแต่นำลูกจ้า มีหยังก็คิดฮอดแต่ลูก อยู่บ้านเนี่ย ว่ามื้อนี้วันหยุดก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกซอยกันน่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวตอนบ่ายก็สิออกไปหาเฮ็ด ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ เดี๋ยวแม่จิราเอาช้อนมาซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้า อ่ะ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อจ้า เป็นจั่งใด จางหรือเค็ม จางอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวปรุงรสเพิ่ม ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเลยจ้า อ่ะ บ่ใส่หลายเด้อจ้า ใส่พอดีนี่ล่ะ ผิวๆ เอา ผงปรุงรสจ้า ใส่ลงไป บ่หลายดอก นิดหน่อย แล้วแต่คนมัก อ่ะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ จักช้อนชาหนึ่งก็ได้ดอก คิดว่า แต่ว่าอยากได้ความเผ็ดจักหน่อย เดี๋ยวแม่จิราเอาบักพริกผงมาใส่อีกก่อน ใส่พริกผงนิดนึง แป๊บหนึ่งนะจ้า ใส่พริกผงลงไปจ้า หอม หอม กลิ่นนั่น กลิ่นอันนั้นไหม กลิ่นน้ำปลาขึ้นมาให้พี่น้อง หอมหอม โอ้ หอม ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ใกล้ได้กินแล้ว โอ้แม่น ติดกระทะ เริ่มสิแห้งแล้วจ้า โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ใครทันได้กินข้าวเที่ยงก็มากินนำกันเลยจ้า เริ่มสิแห้งแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บหลาย ตาแซ่บหลาย บัดนี้สิบ่ซิมหรอกค่ะ กะเอาแซ่บแล้ว ผัดให้แห้งจักหน่อยแล้วก็สิตักเสิร์ฟเลยจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จิราแหน่เด้อจ้า ถ้าสิดีก็คอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องทุกคนไปก่อน สวัสดีจ้า